เสื้อเหย้าไทยลีก1ทั้ง 16 ทีมก็ออกครบแล้วนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาให้คะแนนกันว่า เต็ม 10 แต่ละทีมจะได้เท่าไหร่ เริ่มที่บุรีรัมย์แชมป์เก่านะทุกคน เอาไป 9 ครับ ปกขาวผมว่าก็สวยอยู่ อุทัยธานีครับ โอ้โห ผมชอบมากเลยปกขาวตัวนี้ เอาไป 10 เต็ม 10 พีทีประจวบโหพี่ก็ลายเกินนะครับ เอาไป 7 พอ ทรูแบงคอกครับก็มาแบบอาดิดาสจ๋าเลยนะ เอาไป 8 อยุธยาน้องใหม่นะผมว่าสวยนะทุกคน 9 นครราชสีมา โอ้โห ว้าวเลยนะ เอาไป 10 เต็ม 10 สวยสวยกาญจนบุรี โอ้โห พี่ก็มาเรียบเกิน เอาไป 7 พอ เชียงราย เชียงราย เอาไป 8 ชลบุรีสวยนะ อันนี้ผมให้ 9 เมืองทอง เอาไป 7 โอ้ย BG เอาไป 7 พอเรียบไป ท่าเรือก็มาแสกน้ำเงินปกติ เอาไป 8 ว้าว ระยอง สวยนะ ผมชอบเอาไป 9 เลย โอ้ย สุโขทัย อยากให้ 6 อ่ะ เอาไป 6 พอ เรียบไป ตามสุโขทัยไปลำพูนเอาไป 6 พอ ราชบุรีเรียบ แต่ผมชอบปกวี เอาไป 8 ตามนั้นเลยนะครับ ผมก็ให้คะแนนไปแล้วนะทุกคน แต่ถ้าแบบผมชอบที่สุดเลย ผมชอบอุทัยธานีครับ สวยมาก และอีกทีมหนึ่งก็คือโคราชครับ นครราชสีมา 2 ทีมนี้ทำได้แบบโดนใจผมมากเลย 10 เต็ม 10 ไปเลยนะครับทุกคน เพื่อนๆคิดว่าทีมไหนสวยที่สุดก็ลองคอมเมนต์มาบอกกันได้นะครับ ส่วนใครที่ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดติดตามกดหัวใจเพื่อเป็นกำลังใจให้กับบอยทอฟฟี่บลูเลยนะครับ